คุณเป็นคนแบบไหน
ตอบข้อนี้สิลูก
คนที่เลือกเรียนตามพ่อแม่ คนที่เลือกเรียนตามเพื่อน
มองอะไร ทำข้อสอบไป
คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียนอะไร หรือจะเป็นคนที่รู้ความต้องการของตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการทำอาชีพอะไร รู้ว่าตัวเองต้องการบรรยากาศในมหาลัยแบบไหน รู้ว่าตัวเองชอบการเดินทางไปมหาลัยแบบไหน การเรียนแบบไหน ห้องเรียนแบบไหน คณะแบบไหน ทักษะด้านภาษาแบบไหน และมหาวิทยาลัยไหนที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุด แล้วคุณล่ะ อยากเป็นคนแบบไหน KrirkUniversity